อากาศค่อนข้างหนาวตอนเช้าแต่กลางวัน แดดเริ่มออกแล้ว ชาวบ้านแถวนี้ไม่อยู่เพื่อนมัวแต่ไปหาขุดหอยแล้วตามทุ่งนาเนาะ ก็จะเงียบนิดหนึ่งช่วงกลางวัน ว่าเป็นช่วงว่างๆเนาะออกหากินตามทุ่งนากันหมดแล้ว
มีมะม่วงปลาล่างกรอบอร่อยค่ะ มีส้มใส่มะม่วงหวานลูกทองสามกิโลร้อยมีมันแก้วสองกิโลห้าสิบสี่กิโลร้อยออกยกมือดักกวักเรียกเงินสดเงินโอนซื้อได้ค่ะ
<laughs> ลมแรงนะวันนี้เพื่อนๆลมแรงมาก ใบไม้ตรงนี้ร่วงหมดแล้วเริ่มไม่ค่อยสวยแล้ว มันก็ไปอีกแบบหนึ่งเนาะช่วงฤดูหนาวก็ ฤดูใบไม้ร่วงก็ไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนรอบๆบ้าน เดี๋ยวพาเพื่อนๆออกข้างนอกเนาะ แถวใกล้ๆแถวนี้แหละรอบๆถนนตรงนี้ นิดหนึ่งเนาะ วันนี้ลมแรงสัญญาณไม่มีเนาะ ลมแรงก็สัญญาณไม่ค่อยมีเลย บรรยากาศหมู่บ้าน ในชนบทเนาะ วัวปล่อยไปทุ่งนาหมดแล้วตอนนี้ไม่มีเลยในคอกคอกว่างเปล่าช่วงกลางวัน ชาวบ้านไปหาปูหาหอยตามทุ่งนาหมดแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่สาวสีครับ สาวลาวใต้ครับโอ้ใช่หรือเปล่า <laughs> ไปไหนอ๋อไปตามทุ่งนาไปดูทุ่งนา ฮ่าฮ่า สาวสีไฟอ๋อ <laughs> เป็นสาวสีไปแล้ว มีหลายบ้านเนาะ คล้ายๆกันสาวลาวใต้ <laughs> ชื่อคล้ายๆกันหลายช่องก็เลยงง สาวลาวเนาะไม่ใช่สาวเขมร <laughs> โอ้ย จะสับสนแล้วนี่ ใครจะหาแฟนลาวก็ ระวังนิดนึงเด้อ เขมรจะซื้อสัญชาติลาวแล้วตอนนี้ <laughs> เขามีเงินเยอะอะไรก็ซื้อได้เนาะเพื่อน เวลาจะหาแฟนฝั่งลาวก็ต้องระวังนิดนึงต้องคุยกันก่อน ถ้าเขาคุยภาษา ภาษาลาวได้แสดงว่าเป็นคนลาว <laughs> ถ้าพูดลาวไม่เป็นก็พูดไปออกเขมรก็จะฟังออกอยู่เพื่อน สำเนียงจะไม่เหมือนกันเพื่อน ถึงบัตรประชาชนจะเป็นชื่อ คนลาวก็จริงอยู่แต่เสียงออกไม่เหมือนกัน การพูดก็ไม่เหมือนกันเนาะ ก็จะดูออกอยู่ <laughs> อันนี้พามาทุ่งนาเด้อ พามาทุ่งนามาดูคน หาหอยมาดูคนหาหอยริมคลองริมทุ่งนา ชาวบ้านมากันเยอะเลย ช่วงว่างๆ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้ฟัง <laughs> ได้มาอ๋อ มาหาหอยกันเยอะเลย คนสุรินทร์เด้อเพื่อนไม่ใช่คนเขมร โอ้ยนึกว่าไปถึงไหนต่อไหนแล้วยังอยู่ที่เดิมอีก เอาไปขายแน่ๆเลย โอ้นั่งกินข้าวแล้ว กินไปกินไป <laughs> โอ้ คนละครึ่งกิโลแล้ว ครึ่งถัง ครึ่งถัง โอ้ยายมันไปขุดหอยอยู่ร้านตกท่อน้ำอยู่ ร้านที่บ้านนะ
พ่อมันอยู่ตัว
ตกท่อน้ำหลังบ้านนะ ตกท่อน้ำหลังบ้านเมื่อกี้
แล้วใครอยู่อ่ะ
อืม หน้า
แล้วพ่อมันล่ะ
เลอะหมดเลย
พ่อมันล่ะ
ดูไม่รู้เรื่องเนาะ ดูไม่เคยดูเนาะ
พ่อมันเมาบ่
ไม่ได้เมาแต่เขาไม่ค่อยดูลูกดูเป็น
เอาแล้วใครดูอย่าทอยมาอย่างเงี้ย
ดูสองคนนั่นแหละ
เฮ้ย
อืม
ไอ้หน้ายับลังล้อ
ไปทางนา
เอ็งลงมาดูของยายสะที่แน่นู่นเต็มเลยแน่ไปดูนู่นในทางยายสะเต็มเลย
ลาวใต้มีแต่หลุม โอ้โหทำไมขุดได้เต็มถังขนาดนั้น หอยอะไรหอยเชอรี่ด้วยบ่
ไม่มีแต่หอยหอยเธอแหละ หอยจูบเธอนั่นแหละ
โอ้ย หอยไม่ใช่หอยเชอรี่เดินเพื่อนเป็นหอยอะไรก็ไม่รู้นี่
นี่เจอรี่อยู่นี่
อ๋อเชอรี่แยกต่างหากแล้ว
อืม
อันนั้นหอยธรรมดาเนาะ
หอยจุ๊บจ้าหอยจุ๊บ
โอ้โหเต็มถัง นี่เต็มถังเลย ห่อข้าวมากินกำลังกินข้าวอยู่ ถ้าไม่ได้เต็มถังสงสัยไม่กินข้าวหรอกวันนี้ไม่ได้เต็มถังแล้วหยุดกินก่อน โอ้
สีเป็นสีรูเนี่ยไว้นะ
กินด้วยกันไม่ได้กินคนละมุม กินคนละมุม นี่อีกคนหนึ่งกินมุมนู้นนู่นมองไปเห็นนู่นนู่นเพื่อนมาด้วยกันแต่กินคนละฝั่ง เพราะว่ามันใส่กันคนละถัง <laughs>
กันไม่ได้นะ
กินด้วยกันไม่ได้ ข้าวใครข้าวคนนั้น นู่นแยกกันกินคนละสองอีกคนหนึ่งกินอีกฝั่งทุ่งนานู่น คนหนึ่งกินฝั่งถนนฝั่งนี้ นี่ กินฝั่งนี้ นั่งกินกับดินนั่นแหละนั่งกินในคลองเลย นั่งกินในคลองนี่แหละ แทนที่จะกินในร่มก็ไม่กินทำงานตากแดดต้องกินกินข้าวตากแดดเสียเวลา
เสียเวลากินแล้วก็ทำงานเลย
เดี๋ยวไม่ทันคนอื่นเนาะ
เดี๋ยวจะแกมาด่า
ฮ่าฮ่าฮ่า เท่าแก่อยู่ที่ไหน
เท่าแกละเกลือน
โอ้ยายได้เยอะหน่อยเนาะ แต่คนเดียวเยอะคนอื่นไม่ได้ได้เยอะเลยนี่คนนี้ก็ได้ ครึ่งถังนี่
ได้แค่พอกินจ้า ถังน้อยเนาะ เสร็จแล้วก็กินพารา ยืนชาพาราหน่อยนะไว้หน่อยรถ
สองคนนี่สามคนนี่ไม่ยอมกินข้าวนี่ไม่เพราะว่ามันยังไม่ได้กับเขา
กินแล้วกินมาแล้ว
กลัวแพ้เขาไม่กล้ากินข้าวเลยหนูคนนู้นน่ะ นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้น
เสื้อดำอ่ะ
<laughs>
นู่นคนเสื้อดำที่เดินถอยหลังน่ะ
โอ้
เราหมุนใจการชายเคยมี
หืม จี้หลังจูเนาะ โรคเจ้าหลังจู
เออ อะไรด้วยแต่ได้ละประมาณโปร
โอ้
เรื่องเจ้าได้เจริญเรื่อง
บอกแล้วให้ขี้ก่อนมาขุดหอยไม่ใช่
เฮ้ยชาวบ้านเพิ่งรู้
<laughs> ปวดท้องที่ทุ่งนากูวิ่งอยู่ทุ่งนา ระวังคนขุดปูไปเจอเด้อ
ขุดปูอะไรไม่ได้ขี้ใกล้รูปูที่ไหน
ขี้ที่ไหน
อ้าวก็ขุดขี้ตามทุ่งนานั่นแหละโอ้เองจะทำอะไรมากมาย
อ๋อ กลัวคนเลี้ยงควายมันเดินมาลง
อ้าวเราขุดแล้ว
รุมหลุมเนาะ
ขุดเนาะ
อืม
ขุดกลบแล้วเนาะ
อืม
ที่ตามทุ่งนาบอก
มันกลัวเขาเห็นบ่
โอ้กลัวทำไมตูดดำจน
โอ้
ใครจะเห็น
<laughs> มองไม่เห็น เขาไม่กล้ามองเลยเนาะ
แต่คุยพอพอตะโมอะไรเล่นคุยแบมุมรัวเอง
หอยได้หนอ
โอ้
เฮ้ยออกรถแต่เรื่องมา
คนกินข้าวอุตส่าห์ตอบมายังโอ้กินเสร็จแล้ว ไม่รู้กินอิ่มหรือเปล่ากลัวเขา
ที่ตั้งใจพันเกิดโอ้ย
กลัวไม่ทันคนอื่น
แล้วเนาะ
กินได้สามคำมั่งหนูไปแล้ว โอ้ ไปขี้ตรงไหนเมื่อกี้ไม่ใช่เหม็นคนขุดบอก
เออเราเน่งที่ได้เงินตัวมือ ไปดู
<laughs>
ตัวมือหมดเลยจ้ะ
โอ้ นายปวดท้องทำไมกินส้มอีก
โดยนู้นไอ้กิน
กิน กินอีกแล้ว
อะไรก็มี
โอ้ไม่กล้ากินของคนขี้หรอก
มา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 
<laughs>
เอา
กล้ากินบ่นี่
รับรับ รับ
จับไม่ได้ ไหน
ข้างล่างเออ
โอ้มันขี้ใส่ส้มแล้วหรือเปล่านี่
แล้ว
<laughs> บอกแล้วให้ปวดที่บ้านไม่ใช่มาปวดที่ทุ่งนาแบบนี้ นี่
นี่นี่นี่
ไม่รู้ได้ล้างหรือเปล่าเมื่อกี้
ล้างมาแล้ว
เอาน้ำที่ไหนล้าง
ล้างมาจากบ้านเนาะ
โอ้ไม่ใช่หมายถึงขี้นะ
ไปฟาดสุดอ๋อ
ที่เขาก็ล้างแล้วมีขวดไปล้างด้วย
โอ้เอาน้ำมาด้วย
อืม
โอ้เตรียมมาอย่างดี
เออเตรียมมาของกินอะไรหมดเลย
<laughs> กลัวคนขับรถมาเห็นบ่อยู่ใกล้ถนนขนาดนี้
เออ
นั่งก็นั่งกินตากแดดเพื่อน โอ้โห
ไงเนี่ยรู้สึกแต่กระเดาเตอแม่นกระเดาแต่ แต่เขียว
กินก็กินก่อนเธออย่าเพิ่งถากเลย
ตรงนี้งูตีมือเลย
กินก่อน
โอ้
เอ๊ยยุบไหมงู
โอ้เดี๋ยวเรียกเหรอ
ขอบคุณสาว
เดี๋ยวสมอง
ขอบคุณสาวลาวใต้เด้อ
มันงู
หมดแต่แซวคนขุดหอยอยู่ลืมพูดเนาะ
ละ
โม
อืม
นั่นมักกินหลายคนแล้ว
ด้วยด่าได้เลย
โอ้โอ้เอาซ่อนแล้ว
โอ้ยแบบนี้
เอาถังหอยซ่อนแล้วกลัวคนแย่ง
ไม่ได้เอาซ้อน
นู่นรถมาแล้วรถไถนา
ถอยเอ้ยโม ที่นมเดิน
โอ้อยากกิน ส้มเยอะเด้อเดี๋ยวท้องเสียหาที่ขี้ไม่ได้
เอ๊ะ หอมไทย
ก็
<laughs>
ขอเตาหูว่าไปไอจีดอก
ខ្ញុំលំពៅ
เออแม่นหอยมาเพิ่มไม่เหนื่อยชื่อปุ๊หลัง
พออะไรที่ไอ้เนาะ
มาทอดได้ไหม
พอพอมาที่แบบนี้ ลงก็เรียก
ไอ้เนี่ยเลย
โอ้ ไม่ได้
ไถนา พากันกินอาหารในคลองแล้วตอนนี้
ไงเป็นได้
กินอาหารในคลองเพื่อน
ไอ้เมียนด้านเรา
นี่แต่ตอนตอนเที่ยงไปผัด
<laughs>
ที่ทำสมุย
พัดเป็นเป็นของเรา
เป็นลง
คนหนึ่งไม่ยอมมากินกับเขา
ลงลงแต่แค่ไหนเนาะ
มาด้วยกัน
เราแต่ไม่รู้จะได้ตัว
กลัวไม่ทันเขา เขาอื่นเขาได้เยอะแล้วก็เลยไม่ยอมมากิน
មួយ យើងបានទុំជេដល់រស់
อืม
ไปเหรอ
ดูห่ออะไรต่ออะไรมาหรอกเนาะ ทั้งกล้วยทั้งส้ม
ដាក់ដាក់ចេះតែដាក់ ទៅណា
ทั้งข้าว
ในแต่ต้นในหุ่นในจังหวัดนะ
យើងគឺថាពីងទៅមើលវ៉ាពីងទៅមើល
เข้าใจว่า
แต่โยน
ถ้าเราโตสเตอร์เด้ง
แต่ใจวันนี้แต่โยน
ถ้าเราโตเราสเตอร์เด้ง
ឆ្នាំទៅ ឆ្នាំទៅមានអាពីងទៅមើល
<laughs>
តែตอนนี้វាផកទៅបានទេទឺមិនចឹងខ្លះមែន ឆ្នាំទៅ បានពីងទៅ មើល
บรรยากาศบ้านๆเดินเพื่อนหาขุดหอยขุดปูเนาะ
ណា អេមិនមាន ឆ្នាំទៅ
ตามริมคลองริมทุ่งนาตรงนี้
ឆ្នាំទៅមួយត្រេ
ช่วงวันว่างๆช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำนาแล้ว ทำบางคนทำนาปรังอยู่
ทำนาปรังจ้า
ทำนาปรังด้วยบ่
พรุ่งนี้ก็เปิดน้ำแล้ว
โอ้
โอ้ปรับตะเพชรบนตะเพชรเองจับสูบเด้อถู
เฮ้ย เออปุปรับจกเกินเงียบ
เออ
นาปรังบ่
สูบ ដាក់ត្រេ យើង ត្រេវាវាមានភ្លឺវាប្រាប់
เปิดน้ำพรุ่งนี้บ่ ช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดเนาะก็เลย
สูบដាក់ត្រេយើង អាត្រេនេះពង
มีเวลามา หาหอยก่อน
នោះហើយ ដាក់ត្រេនោះហើយ
โอ้สบายสบายนี่
เออเมียมันจะជួយលីទៀត
โอ้กินพอหรือยังเนี่ยมาถากอีกแล้ว
เออนี่กินแล้วกินส้มลูกหนึ่ง
ยายเฮ้ยยายเฮ้ย มายุ่มจะไงเดี๋ยวชีได้บ้านเจ็ดคนลูกไปเยอะเลย ก็คือจุดก็ดูอ่ะบ้าน
ทั้งหันไปกินทั้งหันมาถากหอย
บ้านเขาได้สายน้ำ
โอ้
ทำแต่มวยพัดคุณจะต้องบ้านเรา
มันปรับเยอะไหมมันจะดี
งั้นไป
ระวังโดนตูดคนอื่นเด้อหนู
ได้ก็ที่หมอ
<laughs> กำลังกินอยู่
เอออร่อย โอ้ยนี่อะไรเนี่ย
เอาไหม
ดาวนั่นไหน เรียกทำมตอนไหน
เราหนักที่ทำมุมก็เลยไล่เก็บตาตาเร่งเถอะเกเร่ง เกเร่งจ้าก็เลย บานหนึ่ง
ดีอยู่ดีวะ
โอ้เลย ที่นี่ไม่รวย
แต่เดี๋ยวมันโ
เนาะเรื่องโยทีเอง
อ่าtôi nó ôi tập trung tinh ôi người ta sang tụ hơi mình phải chú à để mi
มี
อืม
อาลาตะเลือนเตเต้เนาะเต้
อันนี้มารวยห้าเนี่ยทม
เออเต้าลูตะปี
เออ
เต้าลูกเริ่มลูกตะปีเต้าตะเรือ
นี่มารวยห้า
ขออนุญาตลงไลน์เนาะ
เป็นเคลียนที่โปรเจกต์
โอ้
เอ้ยกระดานอย่าร้อยเท่าไอ้
อีกคนหนึ่งไม่มากิน
เมียน่ะ ฮะ
นี่
บ่เมียนมันก็เน่าแต่เนาะ
น้ำเต้าอย่าอย่าพัดอยู่จากน้ำตะมูเจอ
ทะเทงทะอะทะเทงทะเอ้ย
น่าจะเป็นอย่างนั้น
โอ้เนาะ
ที่
ที่เมนเต็น
ใครบ้านจะเลย
เรื่อง
หรอ นี่เป็นที่